การออกแบบการวางแผนแปลงมีผล กับ การเกิดหญ้าจ้ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าเฮาวางแผนพื้นที่วางแผนแปลงบ่ให้พื้นที่ว่างหญ้าเพิ่นก็จะเกิดบ่ได้เพราะว่าหญ้าเพิ่นต้องการแสงแดดเต็มวันจ้ะพี่น้อง โดยเฉพาะใต้ซุ้ม ที่วางกระถางแม่ลำไพจะ ตรงไหนที่วางกระถางแบบนี้จะใส่เป็นผ้าปูรองก่อนจ้ะพี่น้องเพื่อบ่ให้หญ้าเกิดเนาะเป็นการสกัดหญ้าบ่ให้หญ้าเกิดได้จ้ะพี่น้อง ถึงเกิดกะ นิดหน่อยจ้ะพี่น้องบ่หลาย หญ้าเกิดก็บ่หลาย เวลาจะใส่แทบจะบ่มีหญ้าให้ใส่เลยจ้ะพี่น้อง FC มือใหม่ก็สิบ่รู้วิธีการจัดการบริหารหญ้าของแม่ลำไพมื้อนี้แม่ลำไพสิมาให้วิธีการจัดการบริหารหญ้าและก็วิธีปลูกฟักทองพร้อมเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สำหรับวิธีปลูกฟักทองที่แม่ลำไพพาเพาะมื้อนั้นและแม่ลำไพจะให้วิธีปลูกไปนำมื้อนี้ทั้งให้วิธีการจัดการบริหารหญ้าแล้วก็วิธีปลูกฟักทองไปในตัวจ้ะพี่น้อง FC มือใหม่ ก็บ่รู้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะว่าแม่ลำไพจัดการกับหญ้าแบบใด ใส่หญ้าให้เกิดประโยชน์แบบใดเนาะจ้ะพี่น้องสำหรับกระถางยางรถกระถางต่างๆหรือว่าแปลงยกแคยกขอบแบบนี้แม่ลำไพจะใส่หญ้ามารองพื้นก่อนจ้ะพี่น้องเพื่อไว้ให้เป็นปุ๋ยให้ย่อยสลายให้ผักเฮาได้กินในมื้อต่อไปมื้อข้างหน้าจ้ะพี่น้องแต่แม่ลำไพจะบ่ใส่วิธีหมักไว้โดนจะใส่วิธีแบบเฮ็ดแล้วปลูกพร้อม ตรงนี้แม่ลำไพก็จะทำแปลงผักคือกันจ้ะพี่น้อง ถ้าเฮาบ่ปล่อยพื้นที่ให้ว่างหลายหญ้าเพิ่นก็จะบ่มีพื้นที่เกิดหลายจ้ะพี่น้องโดยเฉพาะใต้ซุ้ม หญ้าเพิ่นเกิดเพิ่นก็สิเกิดแบบห่างๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ตรงนี้ก็มีหญ้าแบบนี้เองจ้ะพี่น้อง ถามว่าหญ้าบ่เกิดบ่ว่าซั่นเกิดจ้ะพี่น้องเกิดแต่ตรงไหนที่มีผัก ที่หรือว่าตรงมีผักคุ้มพื้นที่คือแปลงมะเขือแปลงพริกแบบนี้ หญ้าเขาก็เกิดบ่ได้จ้ะพี่น้องเขา บ่ได้รับแสงเต็มวันเขาบ่มีแสงแดดเขาก็บ่สามารถ เกิดงอกขึ้นมาได้จ้ะพี่น้องและจะบ่เจริญเติบโตเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้แม่ลำไพสิพาพี่น้อง ไปเอาวิธีจัดการบริหารหญ้า นี่คือวิธีจัดการบริหารหญ้าของแม่ลำไพจ้ะพี่น้อง แม่ลำไพจะใส่วิธีถอนจ้ะในแปลงผักจะถอนเอาจ้ะพี่น้อง ในแปลงผักจะถอนแต่ว่า ถ้าอยู่พื้นที่แบบทางเดินทางหยังแม่ลำไพก็จะใส่วิธี ใส่จอบเอาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะใส่จอบเอาและก็จะเอามาใส่กระถางแบบนี้เพื่อจะปลูกพืชปลูกผักต่อไปจ้ะพี่น้อง ถามว่าหญ้าแห้งหญ้าสด อันใดดีกว่ากันแม่ลำไพว่าหญ้าสดเพิ่นดีกว่ากันจ้ะพี่น้องหญ้าสดดีกว่าจ้ะพี่น้องเพราะว่าสารอาหารเพิ่นยังอยู่และก็ย่อยสลายเร็ว แม่ลำไพจะใส่ดินที่เคยผ่านการปลูกมาแล้วจ้ะพี่น้องเอาหญ้าใส่แบบนี้แล้ว ก็จะใส่ดินที่ผ่านการปลูกแล้วก็การปรุงมาก่อนแล้วแต่สารอาหารบ่มีหรอกจ้ะพี่น้องบ่มีสารอาหารเพราะว่าสารอาหารจืดไปแล้วแต่แม่ลำไพสิเฮ็ดแบบง่ายๆแบบนี้ เอาเท่าที่มี ปุ๋ยคอกบ่มีบ่ได้ใส่จ้ะพี่น้อง มื้อนี้บ่มีบ่ได้ใส่ปุ๋ยคอก เพราะว่ามันบ่มีจ้ะพี่น้อง เอาเท่าที่มี ถ้ามีอันใดแม่ลำไพก็จะเอาแบบนั้น เฮ็ดแบบง่ายๆจ้ะพี่น้อง บ่สรรหาสิ่งที่มันยาก เฮ็ดเกษตร ถ้าอยากให้มีความสุข อย่าไปเฮ็ดสิ่งที่มันยาก อย่าไปหาสิ่งที่มันบ่มี เอาที่เฮามีจ้ะพี่น้อง และนี่ก็คือหัวอาหารปลาดุกที่แม่ลำไพเคยให้มาหลายๆคลิป ใส่ในการรองพื้นแทนปุ๋ยคอกจ้ะพี่น้อง เว้าง่ายๆก็คือแทนปุ๋ยคอก เขามีสารอาหารครบถ้วนคือกันจ้ะพี่น้อง ดีกว่าปุ๋ยคอกอีกต่างหากจ้ะพี่น้อง และแม่ลำไพก็จะใส่ปุ๋ยเป็นตัวรองพื้น จะใส่สูตรใดก็ได้จ้ะพี่น้อง 15 15 15 ก็ได้ 16 ก็ได้ ตัวนี้แม่ลำไพจะใส่ 14 3 4 เพราะว่าได้ซื้อสูตรนี้มาใส่แล้ว สูตรนี้จะเป็นสูตรบำรุงระยะเริ่มงอกนะจ๊ะพี่น้องเนาะ เขาจะบำรุงต้นบำรุงใบในช่วงเจริญเติบโต ในช่วงเขางอกใหม่จ้ะพี่น้อง และแม่ลำไพจะปลูกฟักทองให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง ก็จะปลูกแบบนี้จ้ะพี่น้อง ปลูกฟักทองแม่ลำไพจะปลูกง่ายๆแบบนี้ล่ะ แต่สารอาหารที่เฮาหมักไว้ในนี้ หญ้าที่เฮาหมักไว้ในนี้ อีกระยะ 15 ถึง 20 มื้อเขาก็ย่อยสลายแล้วจ้ะพี่น้อง ฟักทองเฮาก็สิได้กินพอดี ฟักทองแม่ลำไพจะงามจ้ะพี่น้อง งามแล้วก็ออกหมากออกหน่วยดีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แต่แม่ลำไพจะบ่ปลูกแค่ฟักทองเด้อพี่น้อง แม่ลำไพจะบ่ปลูกแค่ฟักทอง แม่ลำไพจะหว่านผักใส่นำ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา และการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์อันสูงสุดจ้ะพี่น้อง ได้สองอย่างในแปลงเดียวกัน ในกระถางเดียวกัน แม่ลำไพจะหว่านผักชีหอมจ้ะพี่น้อง แม่ลำไพจะหว่านไว้ง่ายๆแบบนี้ล่ะ มันก็งอกมาให้แม่ลำไพได้กินอยู่เด้จ้ะพี่น้อง เฮ็ดบ่ยากเด้ แม่ลำไพก็เฮ็ดแบบง่ายๆเองจ้ะพี่น้อง หว่าน เฮาก็หว่านแล้ว เฮาก็โรยดินหรือว่าแกลบก็ได้ หรือว่าฟางก็ได้ คลุมไปตามปกติ แค่นี้จ้ะ ง่ายๆแค่นี้ มื้อนี้แม่ลำไพให้ทั้งวิธีการจัดการบริหารหญ้า และก็ปลูกฟักทองไปในตัวจ้ะพี่น้อง และก็เบิ่งเอาไอเดียการวางแปลน วางแปลงผัก วางกระถาง เฮ็ดจั่งใดบ่ให้เกิดหญ้า ให้เกิดหญ้าน้อยที่สุด สำหรับคลิปนี้หวังว่าคงสิเป็นประโยชน์กับพี่กับน้องเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ให้แม่ลำไพเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ลำไพทำคลิปต่อไปเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้จ้า กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องป้องปายที่มาให้กำลังใจด้วยดีเสมอมาจ้ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ